เอาลุงหลบก่อน เอา ทำยังไงให้มันติดเปลน่ะ ฮะ เออ แปลก
แล้วลูกถ่ายให้ไหม
เอาลุกแล้ว เอาไปสิ เร็วเร็วเอา มายังไงให้มันติดเปลวะเนี่ย เอาออกไงวะเนี่ย
ต้องอุ้มมัน
โอ้โห
มีคนช่วยได้ไหม
เอาไป ได้แล้ว เอาลุกสิ เอาเอา เอา ติดอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย เอาไป ออก โอ้โห ไป ไปไม่เป็นเลย เอา